ช่วงที่ 2 ของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้เดี๋ยวเริ่มที่ท่านบรรณวิทย์ก่อนเลยค่ะ <laughs> อยากรู้เรื่องอะไรดีคะ
ติดไม่ติด
อ๋อวันที่27 มกราว่าศาลจะเรื่องคุณทักษิณ
27 ไปฮะ ครับ
ติดคุกครึ่งเดียวอะเหรอ
ครับ
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลย
หาว่า เป็นคนป่วย6 เดือน
เพราะว่าทางคุณชาญชัยเนี่ยเขาก็ไปยื่น อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ก่อนรอบแรกเนี่ยศาลก็ยกคำร้อง รอบ 2 ศาลก็ยกคำร้องอีกเช่นกันนะคะ รอบนี้เนี่ยวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยก็ลุ้นว่าจะยกคำร้องหรือไม่อย่างไร
ยกคำร้องก็ได้ไม่ยกคำร้องก็เหมือนกัน นะเพราะว่า วันนี้คุณชาญชัยก็คือ รู้จักกับผมดีก็เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เป็นนักการเมืองคนหนึ่ง
ค่ะ
นะนักการเมืองก็มาร้องกันไปก็โอเค ศาลท่านคงว่า อันนี้ศาลเองเนี่ยบ้าจี้ไหม ว่า ถ้าเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องมาทักษิณต้องกลับไปเข้าคุกเข้าตารางไปใหม่บ้านเมืองจะวุ่นวายไปยังไงแค่ไหน จะเอาไหม ถ้าทักษิณต้องเข้าไปเข้าคุกเรื่องเราจะเปลี่ยนแปลงกันมาหาศาลเขาจะยอมเข้าไหมถ้าเขาหนีได้เขาคงหนีต่อไหมเมื่อเขาหนีต่อไปมันจะทำให้พรรครัฐบาลมีปัญหาไหม ทำให้นายกมีปัญหาไหม มันก็จะตีความไปเยอะแยะไปบ้านเมืองก็กลับไปสู่ความวุ่นวายหมด ถ้า เรายอมตามเรื่องราวของนักร้องนักการเมืองระดับนี้แล้วทำให้ประเทศมัน มีความพลิกผัน มากมาย ผมว่าศาลเขาคงต้องดูเป็นองค์เขาต้องดูเรื่องรวมๆเป็นหลักว่าประเทศได้อะไรมั่งจากเรื่องเหล่านี้ เพราะจะเอาตัวบทกฎหมายอย่างเดียวมันไม่ได้มันมีทั้งรัฐศาสตร์นิติศาสตร์แต่นี้มันไม่ได้ผิดทั้งนิติศาสตร์ไม่ได้ผิดทั้งรัฐศาสตร์ จะไปเอาเขาไปเข้าคุกใหม่มันก็ไม่ถูก ผมก็ว่าหนึ่ง ถึงยังไงก็ไม่โดน รูปแบบไหนก็ไม่โดน
ค่ะ
เพราะวันนี้ถ้าคุณทักษิณถ้าเป็นคุณทักษิณเป็นหัวหน้า อุ๋งอิงเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนทักษิณเป็นประธานพรรคประชาชนอันนี้อาจจะโดน แต่จริงๆไม่โดนไม่ได้กลับอยู่แล้ว
<laughs> เออ
ไม่ต้องไปโดนหรอกเอาว่าไม่ได้กลับเลยดีกว่า
เออ
ไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นแต่ปัญหาเกิดขึ้นเพราะตัวเองกลับแล้วมาอยู่ฝั่งอนุรักษ์
อืม
เขาจะทำให้ประเทศวุ่นวายไหม
อืม
คงไม่มี คือถ้าเราไปดูไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆของพวกที่อยากมีชื่อมีเสียงเนี่ยนะพวกหิ่งห้อย พวกแสงเทียนเนี่ยมันก็จะเห็นแต่เรื่องวุ่นวาย แต่ถ้ามองจากภาพใหญ่ลงไปแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะจากนี้ไป
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นข้อหาไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าอะไรตอนนี้เอาใหม่สมมุติว่า ศาลรับเรื่องไป ศาลก็ต้องไปเอาตำรวจ โรงพยาบาลตำรวจมาเบิกความ
อืม ค่ะ
จริงตามนั้นไหม
อ่า
เอาราชทัณฑ์มาเบิกความจริงตามนั้นไหม
ราชทัณฑ์ อืม
มีใครกัน ราชทัณฑ์มีตำรวจ มี
ก็มีอยู่เนี่ยแหละค่ะ
หม
อืม
อที่มาดูแลรักษา แล้วทั้งสามกลุ่มก้อนเนี่ยที่เข้ามาเกี่ยวข้องเขาจะให้การกับศาลจนพวกเขากลายเป็นผู้กระทำผิดไหม
อืม
มันไม่ใช่กลุ่มเดียวมันหมายว่าร่วมกัน
อืม
เอา ถ้าว่าเอาเขาจะยอมเข้าคุกกันเหรอ
อืม
ให้ตัวเองทำผิดอ่ะ ในเรื่องที่มันไม่พูดไม่ผิดก็ได้อ่ะ จะมีใครออกมาคนเดียวเหรอบอกว่าทักษิณไม่ป่วยแล้วที่เหลือบอกป่วย
อืม อาจจะจำนนด้วยหลักฐานไหมคะ
หลักฐานคือหลักฐานคือหมอ หลักฐานคือร่างกายมนุษย์ วันนี้ คุณบอกคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
ป่วย
ป่วย แข็งแรงเขาก็บอกเขาแข็งแรงดี
หมายถึงตอนนี้เหรอคะ
ใครจะรู้ว่า
ใช่
ในร่างกายคนเนี่ยอย่างผม8 เบ็ดใกล้ๆ80อย่างพี่พานิชเนี่ยเราก็ดูท่าทางดีแต่เรารู้ตัวเองว่าเราป่วย เรามีเรื่องราวที่ต้องแก้ไขตลอดเวลา คุณทักษิณจะป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงไม่ใช่สาระ
เฮ้ยหลายคนบอกว่าเนี่ย
ไม่ใช่สาระ
<chuckles> นี่คือเรื่องหลักเลยนะคะ
สาระคือการกลับมาทำงานของเขา เป็นเรื่องของประเทศ
อืม อืม
เป็นเรื่องของระบบ เป็นเรื่องที่เขาเข้ามาทำงาน เรามาทะเลาะกันเรื่อง6
อืม
เดือนแต่เขาได้รับการอภัยโทษมา7 ปี
อืม
เขานอนอยู่ที่เดียว โรงพยาบาล แล้วปู่คนธรรมดาไปบอกเขาไม่ป่วยแต่ให้หมอบอกว่าป่วยแล้วศาลฟังใคร
อืม ค่ะ
ศาลจะฟังท่านเสรีเหรอ จะฟัง ท่าน ชันชัยเหรอเอ็งเป็นใครอ่ะเอ็งไม่ใช่หมอนี่ก็หมอเขาบอกป่วยไง
อืม
แล้วหมอคนไหนที่มาบอกไม่ป่วยก็เขาไม่ได้ดูแลเขาจะไปบอกแล้วป่วยไม่ป่วยมันต้องหมอที่ดูแลอีก แล้วหมอที่ดูแลถ้าบอกก็ไม่ป่วยแล้วทักษิณไปอยู่ตรงนั้นเขาก็เข้าคุกแทนคุณทักษิณเลย
ค่ะ
เออ
ฮะ มันเป็นเรื่องกวนน้ำให้ขุ่นปกตินี่ไม่มีอย่างอื่น
อืม
คือผมไม่ได้ ว่าเรื่องนี้มันถูกหรือผิดเราไม่คุยกันตรงนี้
ค่ะ
เราคุยเรื่องความเป็นไปความเป็นเรื่องประเทศมันต้องการอะไรแล้วเขามาเพื่ออะไรเขาอยู่เพื่ออะไร
อ๋อ
แล้วองค์กรพยัพทั้งหมดเนี่ยจะยอมรับ ว่าทักษิณไม่ป่วยกูเองทำงานผิดฉันส่งคนผิด เพื่อให้ตัวเองเข้าไปคุกเข้าคุกแทนทักษิณอย่างนั้นแหละหรือติดด้วยกันเป็นยวงเข้าไปเลยตั้งแต่หมอใหญ่ยันอธิกรมราชทัณฑ์ยันเนี่ยพยาบาลทั้งหมดเข้าคุกพร้อมคุณทักษิณพร้อมๆกันเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเอาคนที่มาเกี่ยวข้องกันเรื่องนี้มันน่าจะมีเกิน100 คนเข้าเป็นพวงไปเลย มันจะเป็นไปได้เหรอคิดถึงภาพนี้ก่อน ประเทศจะเป็นอย่างนั้นเหรอ ศาลจะทำอย่างนั้นเหรอ
อืม
นึกภาพไม่ออกอะ
แต่หลายๆกรณีนี่ก็ติดคุกกันไปแต่ว่าไปไม่ถึงนักการเมือง
ไม่ใช่ วันนี้ที่เราเคยพูดกันในรายการนี้ว่าวันที่คุณทักษิณหันหน้าสู้กับแดด มันก็หนึ่งเรื่อง
อ่า
วันนี้ที่ทักษิณหันหลังให้กับแดดศัตรูเขาก็เป็นคนมองพระอาทิตย์
อืม
คุณที่ไม่คุณทักษิณเขาตาสบายก็เห็นภาพใสเลยเพราะเขาไม่ได้สวนแสงกับแสงแดด
อ่าค่ะ
มันเรื่องคนละบรรยากาศมันเรื่องคนละมุมมองมันเรื่องของ คนละสมัย
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะไม่เลอะเทอะกับพวกนี้หรอก ผมไม่ได้บอกว่าคุณทักษิณเขาป่วยสาหัสใกล้ตายนะผมไม่ยืนยันเพราะผมไม่ใช่หมอ
เอาแต่ถ้าไม่ใกล้เนี่ยก็ไปโรงพยาบาลตำรวจไม่ได้นะคะ
คุณรู้ไหมว่าวันหนึ่งเนี่ย น้องผมคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านจิวเวลรี่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเนี่ย กินข้าวเสร็จอายุ60กินข้าวเสร็จ ลุกขึ้น ไอ้มือถือหล่น ก้มลงไปเก็บ
เป็นยังไงคะ
ตาย
เอ้า
ล้มปั๊บขาดใจตาย
โอ้
อายุ60ความตายกับความป่วยไข้วันนี้มันมาถึงเราทุกทันทีฉับพลันทันทีผมไม่อยากพูดถึงคนสำคัญหลายๆคนซึ่งอายุยังไม่สมควร จะป่วยก็ป่วย เห็นกันอยู่กับตาหมดวันนี้การเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่ใช่เรื่องอายุ
อืม
มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุมาใครก็เดินเขินได้ เอาเพื่อน้องพี่บรรณวิทย์น้องเขยผมอะ
ครับ
ลงก้มไปเก็บเชือกของปั๊บ ต้องแอดมิดแหละแต่ว่าเร็วก็รอดไป
เออ เพราะยังอายุไม่มาก
ก็รอดไป ความตายกับพวกเราวันนี้มันไม่ใช่ว่าคุณอายุไม่อายุเท่าไหร่นะ ความโรคภัยไข้เจ็บวันนี้มันเยอะแยะไปหมดแล้วคุณก็ตรวจสอบไม่ได้ว่า แข็งแรงก็ไม่แข็งแรงหมอเป็นคนพูดไม่ใช่คุณและผู้ที่กล่าวหาอยู่ข้างนอกหมดเลยเนี่ยไม่ใช่หมอสักคน แล้วก็เป็นนักการเมือง 100% หมดมองไปนี่นักการเมือง 100% เลย
ค่ะ
เนี่ยไม่ 100% เนี่ยมองเข้าไปเหอะนักการเมืองนั้น
เอ๊ะ
ก็นักการเมืองกับนักเมืองจะทะเลาะกันเพื่ออำนาจรัฐเพื่อผลประโยชน์ก็ มันก็เป็นเรื่องปกติ
แล้วสรุปคุณทักษิณเขาไม่ได้กลับมาเลี้ยงหลานเหรอคะคุณเผด็จคะ
เขาไม่ได้มาเลี้ยงหลานแต่แรกแล้วถ้าคนโง่ที่สุดที่ได้ยินเรื่องนี้แล้วคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องโง่มหาศาลเลย
ไม่ก็เขาบอกเองว่าผมขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานนะคะ
ผมพูดยังไงก็ได้ ก็เขาก็เลี้ยงด้วยไง เขาก็เลี้ยงด้วยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาก็เลี้ยงด้วยแล้วเขาก็มาทำงาน เขาไม่มีปัญหาเลยปัญหาคือไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆมันไปครับรบกวนเรื่องใหญ่ๆฝรั่งเขาบอกว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆทำให้เกิดความสมบูรณ์แต่ความสมบูรณ์ไม่ใช่สิ่งเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้เราเอาเรื่องสารวันพันเกมายุ่งกันไปหมดเพราะคุณทะเลาะกันเองไงคุณไม่ชอบกันเองคุณแย่งประโยชน์กันเองไง
อืม
คุณเป็นลูกน้องเขาเป็นนายวันนี้คุณทะเลาะกันเองไงคุณอยู่ฝ่ายตรงข้ามคุณทะเลาะกันเองไง ก็อย่างนี้ไงมันก็เลยกลายเป็นบ้านเมืองก็วุ่นวายกันมาตลอดยาวนานมามหาศาลทุกวันนี้
อืม
ถ้าเรามองข้ามของเหล่านี้เราดูแต่วันพรุ่งนี้กับวันนี้วันนี้ทำอะไรกันอยู่พรุ่งนี้จะดีขึ้นไหมเรื่องมันจบไปตั้งนานนะ ถ้าคุณอยากโกรธเขาจริงอยากให้กำไรเขาจริงคุณออกไปรณรงค์เรื่องให้การเลือกตั้งข้างหน้ามันไม่มีเขาสิ
อืม
มันสู้กันในระบอบสิเหมือนไบเดนแพ้ ไอ้ทรัมป์มาเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นถ้าทรัมป์ วันนั้นถ้าผมเป็นไบเดน ผมก็จะส่งคนไปให้ทรัมป์ไปหาทรัมป์แล้วเผาแม่งเลย แล้วผมก็เป็น president ผมก็หาทางเอาผมก็ส่งคน ไปเป็นฝ่ายทรัมป์เลย ไปทำอะไรก็ได้ แล้วผมก็เอาทรัมป์เข้าคุกไปเลย เอาคนออกว่าเงินนี้มาจากทรัมป์
อืม
เอาทรัมป์เข้าคุกวันนี้เขาไม่ได้ president ไบเดนกันไหมแต่การเมืองเขาสะอาดกว่าเรา ถ้าเป็นการเมืองแบบไทยวันนั้นที่ทำเนี่ย แพ้เลือกตั้งแล้วเอาคนไปรุกรัฐสภา บุกไปเป็นผมเป็นไบเดนแล้วถ้าผมเป็นคิดแบบพวกการเมืองแบบไทยๆผมจะส่งคน ขอลูกน้องพี่บรรณวิทย์เลยพี่ไม่มีใครรักๆสัก30 คนนะแต่งชุดแม่งเลยใส่เสื้อยืดทรัมป์ the president แล้วลุยเข้าไปเผาแม่งจริงๆแล้วที นะ แล้วก็ทำมาแค่กันสามารถรับเงินจากทรัมป์ตายไหม ตาย การเมืองเขา สะอาด การเมืองเราสกปรก
อืม
เพราะเรามีการหาเรื่องหาราวปั้นนู่นปั้นนี่สารพัด ความสกปรกของการเมืองเรา มันอาจจะมองเห็นไม่ชัดดูคดีแตงโมแล้วกัน
อืม
มันเป็นเรื่องของความสกปรกมากมายมหาศาลที่อยู่ในเรื่องราว
ค่ะ
แล้วถ้าเรื่องของการเมืองไทยเนี่ย มันเกี่ยวกับเงิน 3.5 ล้าน
ล้าน
ล้านต่อปี
งบประมาณประเทศ
ใช่ไหม เพราะนั้นมันการแย่งชิงเงินก้อนนี้มันทำให้ประเทศนี้อยู่ในตกอยู่ใน ความวุ่นวายมาตลอดชีวิต
อืม
นะ วุ่นวายมาตลอดชีวิตเพราะนั้นถ้าเผื่องบประมาณแผ่นดินเนี่ย มันถูกดูแลโดยศาลสถิตยุติธรรมเนี่ย หรือว่าโดยมีองค์คนจากหรือว่าผู้พิพากษาทั้งหมดเนี่ยมานั่งสุ่มกันเลย นะอัยการมาสุ่มกันเลยแล้วเอาคนพวกนี้มาตั้งเป็น แปรยติงบประมาณนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ควบคุมแล้วก็ให้ผู้ดูแลสตง.ด้วย นะ รับรองว่าการเมืองจะสงบทันทีเลย
อืม
เพราะไม่มีอะไรให้แย่งชิงกันไม่มีเงินมาล่อใจมีตำแหน่งมีแต่เกียรติแต่วันนี้ขอโทษผู้รับเหมา นั่งทุกกระทรวง เขาก็เอางบประมาณแผ่นดินมาเป็นงบของผู้รับเหมา เรากลายเป็นประเทศที่มีถนนดีที่สุดในโลก เพราะ ผู้รับเหมาอยู่ ในตำบล อยู่ในอำเภออยู่ในจังหวัดอยู่ในภาคแล้วก็อยู่ในประเทศ มันก็เคยสร้างกันแต่ถนนไงถนนถนนถนนกับไอ้ปักเสาไฟ สาพาดเสาไฟเนี่ยโอ้โหรูปร่างสวยสังสวยงามแล้วแต่เลย ต้นละล้าน2 ล้าน3 ล้านเล่นกันสบายๆไปหมด เงินทองมันก็ไม่ลงไปหาประชาชนเงินทองก็ไปกองอยู่กับพวกเขาทั้งหลายไอ้เสาไฟฟ้าแม่ก็มีอยู่บริษัทเดียวทำงานอยู่ก็ขายในกรมทางมาตลอดชีวิตใครก็ไปแข่งกันมันไม่ได้เพราะมึงจะแข่งได้ไงก็กูไม่ซื้อ
ค่ะ อืม
ก็อย่างนี้วันนี้ ทุกคนก็วิ่งกันหมด ในกรมทางหลวงวันนี้ บริษัททั้งหมดไปตั้งลงขันเลยเอามีงานเอาพีรวิทย์
ครับ
คอนสตรักชั่นจ่ายมานานนี้ 1% ผมประเด็จ
เท่าไหร่
1% นี่ 1% รวมๆกันแล้วงานทั้งประเทศมีอยู่500,000 ล้านเอามา 1% ก็ พันล้าน ถ้ามัน200,000 ล้านก็2,000 ล้านมาเป็นกองกลางเป็นเข่งอยู่ตรงนี้ถึงเวลาจะเอาเงินก้อนนี้ไปให้ใครเพื่อเอาคนนี้ขึ้นมาเป็นอธิบดีเอาคนนี้เป็นรองไปวางตลาดเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ ส่งเสริมกันไปเอาไปไปไปมันก็คืออยู่ในกล่องเดียวกันหมดที่ผู้รับเหมา 5-6 บริษัทเนี่ย เรียกว่า แชร์กันไว้ในกองทุนเพื่อส่งเสริมคนคนนี้ให้เป็น ไล่กันไปตามลำดับชั้นเลยของเราเนี่ยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดในประเทศตอนนี้เดี๋ยวนี้ ผู้แต่งตั้งโดยตรงคนที่เลือกเขาขึ้นมาโดยตรงก็คือพ่อค้า
อืม
อย่างวันนั้นถ้า คุณบรรณวิทย์สนิทซีกับซีพีจริงๆอาจจะได้เป็นผู้จัดการ ทหารเรือไปแล้ว
ผู้บัญชาการทหารเรือแล้ว
ใช่ไหมสบาย เนี่ย ประเทศเรามันอยู่ในวังวนพวกของ นักในทุนทุกรูปแบบ
อืม เอ๊ะแล้วภารกิจที่คุณทักษิณได้รับมา เกี่ยวกับ Entertainment Complex ไหมคะคุณเผด็จคะ
เรื่องของ Entertainment Complex เนี่ย แล้วสิงคโปร์รวยไหม
รวยค่ะ
รวยมาเป็นมีรายได้ดีที่สุดในโลกนะประชาชนเขา
อืม
มีความแข็งแกร่งที่สุด เขามีคาสิโนไหมมี
ค่ะ
มาเลเซียเงินก็สูงกว่าเราเยอะตอนนี้ ค่าการเขาก็ดีกับเรา นักเรียนเขาก็ดีกับเราเขาก็มีคาสิโน
อืม
มันไม่ใช่เรื่องบาปกรรมอะไรเลย มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเนี่ย แต่ถ้ามึงได้ไปมึงก็เงียบ
อืม
มันแยกกันได้มันแยกกัน
ไหม
อ่า
เป็นนะครับเรา
อืม
มันแยกกันเป็นก็เหมือนเราวันนี้ไม่มีโสเภณีแต่มีร้านอบนวด แล้วก็ในมือก็เต็มไปมือเต็มหมดในมือถือก็เต็มไปหมดก็ขายกันเป็นกล่องเป็นเค้กเป็นเค้กยิ่งกว่าเสื้อผ้ามืออาหารจีนอีกขายกันหมดมีรูปให้ดูสดเรียบร้อยเปิดไปดูมีที่นัดที่มา คุณจับไม่ละล้าน2 ล้านคนผู้หญิงเนี่ย
อืม
วันนี้ในมหาวิทยาลัยตั้งแต่ต่ำสุดจนสูงสุดจุฬาลงมายันมหาวิทยาลัยที่อันดับสุดท้ายผู้หญิงเรียนอยู่ 70% ผู้ชายเรียนอยู่
ครับ
30เมื่อเธอจบมา 70% จากทุกมหาวิทยาลัยรวมกันแล้วเนี่ยมีงานให้เธอให้ผู้หญิงทำป่ะ
เออ
ไม่มี วันนี้ต้องคิดแล้วครับ เรามีผู้หญิงที่จบการศึกษามากมายเราจะเอางานอะไรให้เธอทำถ้าเธอจบในเรื่องศิลปศาสตร์มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์จะไปทำงานอะไรใครก็ไม่รับ
เออ
อยู่ดีๆมาทำงานบริษัทผมบอกจบหนูจบสังคมศาสตร์อันจะมาเป็นหัวหน้าคนงานไง
<laughs>
จะมาเรียกร้องอะไรเหรอ ผมก็ไม่รับ เพราะนั้นเราก็เรียนกันมาแบบช่วยช่วยเพื่อไปมีใบกระดาษใบเดียว ผมเคยส่งแคดดี้คนหนึ่งไปเรียนหนังสือเป็นเรียนจนได้ปริญญา
โอ้โฮสุดยอดเลยนะคะ
พอจบมาแล้วผมถามว่าทำไมยังมาเป็นแคดดี้อยู่ หนูไม่มีงานทำถ้าเป็นมีงานทำมันก็ไม่ได้เงินเท่านี้ เป็นแคดดี้มี 3,000 ทิป200 500 15,000จบปริญญาตรี 12,000
นั่งทั้งวัน
เขาอยู่แบบนี้เขาสบายกว่าเขานะเขามีเวลาพักเยอะแยะไม่มีนายด้วย
นั่งทั้งวัน ใช่ ใช่
วันไหนอยากหยุดก็หยุด จะสร้างชาติกันยังไงถ้าคุณไม่สร้างคน
นี่ไงคะหลายคนก็เลยบอกว่าทำไมคุณไม่ไปพัฒนาทรัพยากรบุคคลก่อน
โอ้ยหลายคนนี่อยู่ที่ไหนอยู่ใต้ถุน พวกใต้ถุน คิดอะไรไม่ออกแม่งครอบงำอยู่ใต้กะลาอยู่ใต้ความจริงก็มันก็รู้หมดอะไรเป็นอะไรแต่เพียงแต่ว่าเอามาเป็นสาระ ที่บอกไม่มีบ่อนแล้วมันมีไหมที่บอกไม่มีกะหรี่แล้วมันมีไหม
มีค่ะ
มันมีแล้วทำไมพวกเองไม่โวยอ่ะมันอยู่ที่ไหนกันบ้าง
เออเต็มกรุงเทพเลยเอา
ทำไมไม่โวยอ่ะ
เออ
คือเขาก็มองแบบนี้ไงคะว่า สมมุติสิ่งเหล่านี้ถูกกฎหมายใช่ไหมคะจากปกติเราอาจจะแอบเล่นมันเป็นเรื่องที่น่าอายมันเป็นเรื่องที่อุ๊ยเราจะให้ใครรู้ไม่ได้นะว่าเราเล่นการพนันแต่พอ
นั่นแหละเขาเรียกกระแดะ
มันถูกกฎหมายปั๊บเนี่ยจากคนที่ไม่เคยคิดจะเล่นน่ะก็เอ้ยลองเข้าไปสักหน่อย
คุณจะเข้าได้ไงไปกันไหมคุณเข้าได้คุณไปเวียดนามกับผมเดี๋ยวนี้เลยคุณเข้าบ่อนได้ป่ะ ถ้าคุณไม่มีเงิน
อ่า
ถ้าคุณเป็นคนเวียดนามคุณก็เข้าไม่ได้
แต่พนันออนไลน์เขาก็จะให้ถูกกฎหมายแล้วนะคะ
เอาออนไลน์นี่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วนี่
แต่เขาก็จะให้ถูกกฎหมายเหมือนกันค่ะ
ก็มันก็ต้องเข้ามาให้ถูกกฎหมายมันออนไลน์มันก็ทั่วประเทศอยู่ทั่วโลกวันนี้เราเป็นประเทศส่งออกการพนันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เพราะเรามีออนไลน์เนี่ยอยู่ตั้งแต่ฝั่งแม่สอดฝั่งกัมพูชาทุกฝั่งเนี่ย ออนไลน์หมด แล้วก็ซื้อการละเล่นเนี่ยจากลาสเวกัส ซื้อการละเล่น จาก มาเก๊าเอามาเป็นตัวพอหมุนเข้าไปปั๊บเปิดในออนไลน์เข้าไปปั๊บ ก็จะเจอจานรูเล็ตมีนู่นนี่ก็แทงกันเข้าไปแต่จานพวกนี้มันไม่ใช่เขาทำกันเองนะไม่ใช่ผมกับพี่บรรณวิทย์ไปนั่งเปิดออนไลน์มาแล้วเราสองคนเป็นเจ้าของบ่อนพี่หมุน
อืม
ผมคอยดูแล้วก็ส่งให้คนเข้ามาเล่นไม่ใช่ มันต้องอ้างอิงได้ว่าบ่อนนี้มันมีบ่อนที่ไหนเป็นบ่อนจากสถาบันอะไรเพราะนั้น เขาอาจจะสร้างขึ้นมา เพื่ออันนี้ก็ได้เพื่อให้ออนไลน์มันเข้ามา
อืม
จดทะเบียนถูกต้องควบคุมได้
อืม
วันนี้คนที่เล่นออนไลน์หมดเนี่ยเขาก็ไม่ใช่เป็นเจ้ามือเขาเอง เขาก็ส่งต่อไปให้สำนักงานใหญ่ไปในมาเลไปใน ไปสำนักงานใหญ่ๆถ้ามันจะเข้ามาใหญ่เกิน เขาก็ส่งต่อ มันก็ขึ้นกับ organize อยู่แล้วมันไม่ใช่เป็น เรียกว่า ไม่เป็นโลเป็นพายมันเป็นเรื่องเป็นราว มหาศาลอยู่แล้ว
อืม
วันนี้มัน ไม่เห็นมีเรื่องอะไรก็ปล่อยไปเหมือนผม มันต้องหมุนตามโลกให้ทันนะ มันจะจมปลักอยู่กับ
อืม
ความเป็นพุทธ ไอ้นี้มีไม่ได้โอ้โหมันก็สกปรกกับเขาเพื่อนอยู่แล้วประเทศเราเนี่ย ใครก็บินมามากมายก็นั่งแล้วก็นั่งหลอกกันไปว่าเขามาดมวัฒนธรรมมาดูแม่น้ำดูทะเลเราก็โอ้ยอาหารไทยคนเขามาตีกะหรี่ก็เยอะ
ไอ้นี่ความจริง
พว
ไอ้นี่ความจริง
กรักเพศก็ใช้ประเทศนี้เป็นที่ที่เขาเจอกันอย่างเสรี
เออใช่
ในมาเลเซียมันผิดกฎหมายเขาก็หนีกันมาที่นี่มาเจอกันที่นี่ซานฟรานแบงคอกซิดนีย์ ซานฟรานแบงคอกซิดนีย์พวกนี้เขา เป็นเส้นทางผ่านของกลุ่ม เพศที่สามอยู่แล้ว
ข้ามเพศ อ่า
พวกข้ามเพศอยู่แล้ววันนี้เรากำลังเปิดทัดเทียมแต่
ใช่ทรัมป์
ทรัมป์กำลังถือเป็นเรื่องไม่ส่งเสริม
โอ้มันจะเอาออกหมดเลยทหารจะเอาออกหมดเลยฮะ
ใช่
โอ้ถ้าเอาออกหมดกองทัพไทยเหลือกี่คนยังไม่รู้ตำรวจไม่คงไม่มีมั้ง
มันเอาของมันนะตำรวจได้ไปแต่งงานกันเองเลยเออของมันนะ
<laughs> เพราะเราก็อยู่กับท่านผู้นี้เป็นมาเป็นโตกันมามากมายมหาศาลนะ
ใช่ใช่
โอ้โห
พี่รู้สึกยังไงกับข่าวเมื่อเช้าเนี่ยผมฟังแล้วตกใจเลยไอ้เรื่องไอ้ ลักพาคนไอ้เรื่องไปตั้งที่หลอกคนในพม่าในอะไรไอ้หม่องบ้าอะไรนะมันออกมาบอกเลยบอกว่ามันไม่ได้นะ
ก็
คนจ่ายไฟก็มึงจ่ายเออคนเอาเน็ตมาก็มึงอ่ะก็มึงเป็นคนเอาส่งมาให้กูทุกอย่างมึงตัดไฟตัดเน็ตกูวันนี้พรุ่งนี้กูก็ไปง่อยแล้วอ่ะ
มันจะมีอะไรก็เมื่อมันฟรีวีซ่า
เออ
มันก็ง่ายที่สุด
ฮะ
เราเอาฟรีวีซ่า คุณบินมาเลย คุณมีทำ บัตรประจำตัวเดินทางได้คุณก็เข้ามา จากประเทศที่มันจนกว่ามีมองกว่านี่มันไม่ได้มีคนฉลาดทั้งประเทศมันมีคนโง่มากกว่าคนฉลาดอยู่แล้ว
แน่นอนนะ
ในโลกใบนี้นะ
แน่นอน
คน 7,000 ล้านคนมันจะน่าโง่อยู่สัก 6,000 ล้านมั้งมีฉลาดสัก1,000 ล้านมี100 ล้านปกครองประเทศทุกโลกปกครองโลกอยู่100 ล้านคนไอ้1,000 ล้านคนอาจจะฉลาดแต่ 6,000 ล้านคน มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มันไม่มีอะไร เราอยู่ใน1,000 6,000 ล้านหรืออยู่ในพันหรืออยู่ใน100 คน มันก็ต้องหาที่อยู่กันเอาเองนะ
อืม
เพราะนั้นมันถูกหลอกง่ายเพราะว่ายิ่งมีความหิวมีความโลภในหัวใจด้วย ที่ความหิวก็เพราะท้องมันไม่มีจริงๆมันหิวจริงๆลูกหิว เมียหิวตัวเองหิว ภาระในความเป็นผู้ชายก็ต้องรับผิดชอบแม่งทั้งครอบครัวเนี่ย มันก็ทำให้ทุกคนต้องดิ้นรนกันหมด แต่นี้พออาชีพไม่มีมันก็ต้องเสี่ยง พอไปเจอคนมันพูดไปด้วยดีมันก็ลองดูลองดูก็เสร็จขนาดดาราไหม
เออ
จีเจอแม่ยังโง่ได้เลยไหม
เออหัวโขนเลย
อืม
แล้วของเราพอฟรีวีซ่าก็จบมันก็
จน
welcome to แล้ว
ใช่ใช่
อะไรก็ได้แล้ว
อืม
เพราะไม่ได้ห้ามนี่คนขอให้มีลงมาครับเข้าได้เลยอ่ะ
ใช่
อืม
ผมก็ไม่ได้ anti นะเพราะว่า แต่ผมก็บอกมันเป็นช่องทางอ่ะได้อย่างมันก็เสียอย่างมันไม่มีได้หมดเสียหมดหรอกมันได้อย่างก็เสียอย่าง เท่านั้นเองทุกเรื่องอ่ะ
อ่าชัดเจนนะคะได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะคะ อ่ะเบรกนี้เราหมดเวลานะคะต้องขอ
มีเมียก็เสียอิสรภาพ
อ่า
อะไรนะคะ
<laughs> มีภรรยาเสียอิสรภาพ
อ๋อ
ก็ธรรมดา
ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบพระคุณ
นะครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะ
ครับ
กลับมาช่วงหน้ามาพูดคุยกันกับท่านอาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตกันหน่อยนะคะ ทั้งกรณีเรื่องของอัลพายแล้วก็บ่อนคาสิโนเนี่ยจะนำไปสู่การที่รัฐบาลต้องมีอันเป็นไปหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ